มาค่ะทุกคนวันนี้ก็เลิกงานนะคะ อยากกินตำซั่ววันนี้ซื้อมานะคะ ปกติจะตำกินเอง วันนี้แบบอยากเปลี่ยนรสชาติดูแบบซื้อที่ร้าน ซื้อหน้าร้านเซเว่นแฟต3คนมุงเยอะมากก็เลยลองซื้อกว่าจะได้กินทุกคนมันอืดแล้วเนี่ย กลิ่นหอมมาก ว้าว สีสันน่ากินมาก วันนี้กินคนเดียวกลิ่นหอมมากทุกคน โฟกัสไหมอ่ะ กลิ่นหอมมากทุกคนค่ะ วันนี้ก็ได้ผักมาเยอะแยะมากเลย วันนี้นะคะเพชรขอนำเสนอ หน่อไม้ต้มไร่นะคะ หน่อไม้ดอย หน่อไม้ไร่ดอยนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็มีให้เลือก1แพ็ค2แพ็ควันนี้เพชรจัดมา3แพ็คนะคะ นี่ทุกคนเพชรจะบอกว่าแกะถุงออกมามันหอมเหมือนข้าวโพดเลย เป็นหน่อไม้ที่แบบ อยากกินแบบใช่เลยแบบนี้แหละที่เราแบบอยากกินมันอ่อนๆ อันนี้คือที่เหลือนะเขาก็ต้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงเราก็แกะกินได้เลย อันนี้เพชรก็สั่งมา น่าจะครึ่งเดือนแล้วนะ ก่อนสงกรานต์อีกทุกคน คือยังอันนี้เก็บไว้อุณหภูมิข้างนอกปกติเลยนะ ไม่ได้แช่เย็นเลยนะ ไม่เน่าไม่มีอะไรแบบยังซีน เขาบอกว่าเก็บได้เป็นปีนะคะ ทุกคน นี่ ของอร่อยอะ่ะ ไม่มีคำว่าแพงทุกคน เราอยากกินอะ่ะเนาะเราหากินเองไม่ได้เราก็ซื้อเลย ใครที่อยากกินเหมือนเพชรนะ เพชรแปะพิกัดไว้ให้ จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะ ลองซื้อมากินกันดู อร่อยจริง กินกับน้ำพริกหรือกินกับส้มตำแบบนี้ก็ได้ นี่ทุกคนอ่อนๆเลยนะ นี่เห็นไหม อันนี้คืออันที่เหลือกินจากคลิปที่แล้วนะ วันนี้รู้สึกว่าอยากกินอ่ะ ไม่เปรี้ยว อันนี้เพชรแช่เย็นไว้ ก็เก็บได้เหมือนกัน นี่อ่อนๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ขอชิมก่อน รสชาติผ่าน อร่อย อ่อนมาก ไม่ขมเลย ไก่ย่างแดง ไม้ละ5 บาท อร่อยมาก เข้ากันสุดๆไปเลยอ่ะ แกะอีกกัน ทุกคนดูสิขาวๆแบบนี้เลยอ่ะ ใครแบบอยากกดมาลองก็ถุงเดียวเขาก็ขายนะถุงเดียวประมาณ80หรือ90 บาทนี่แหละ ถุงละโลนะ ไม่ได้ อ่อนๆเลย อร่อย สุดยอด บอกเลยว่า อร่อยมาก สวยมากทุกคนแพ็คละโล เพชรสั่งมา3 กิโลนะ อร่อยจริงอ่ะ มันหวานอ่ะ มันออกหวานหวานหอมๆอ่ะ มันไม่เหมือนหน่อไม้ดองหน่อไม้อัดถุงแบบ อย่างนั้นอ่ะ อธิบายไม่ถูกต้องลองด้วยตัวเองนะ ทุกคนฟังเสียง หอม อร่อยแซ่บเด้อ กินกับอันนี้เข้ามากเลยอ่ะ ต้องกินกับส้มตำไม่เผ็ดมากนะเพราะว่า หน่อไม้อ่ะเขามีความเผ็ดอยู่แล้ว ถ้าอันนี้เผ็ดนี่ก็ยิ่งเผ็ด อันนี้เธอสั่งแบบพอดีไม่เผ็ดมาก เป็นหน่อไม้ที่แบบ ตามหาทุกคน มันหอมอ่ะ เลิศ มา อย่าลืมนะคะ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ดอยทุกคน นี่ 1 ถุง 1 กิโลแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองอยากชิมนะคะ จะเลือกเป็น 1 ถุงหรือ 3 ถุงแบบเพชรอย่างนี้ เพชรแนะนำว่าซื้อเป็น 3 ถุง เพราะว่าเขาเก็บไว้ได้นานมากค่ะทุกคน อันนี้เพชรก็เก็บไว้ข้างนอกไม่ได้แช่เย็นเลยนะ แบบยังสดยังใหม่อยู่เลย ไม่มีคำว่าเน่าเลยค่ะทุกคน นี่ สำหรับใครสนใจนะคะ เพชรแปะพิกัดไว้ให้แล้ว รีบไปจิ้มไปจกกันได้เลยจ้า